Secret Zoo จะเป็นยังไงเมื่อสวนสัตว์ไม่มีสัตว์แต่เป็นคนที่สวมชุดสัตว์ออกมาแสดงโชว์หนังเปิดเรื่องมาที่หนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแทซูเป็นทนายชั่วคราวอยู่ที่บริษัทใหญ่ในเกาหลีใต้ในขณะที่เขากำลังนั่งรถไปทำงานพี่สาวก็โทรมาฟ้องว่าลูกของเธอถูกเพื่อนที่โรงเรียนรังแกแล้วบอกให้แทซูโทรไปข่มขู่ผู้ปกครองเด็กคนนั้นแต่แทซูก็บอกแค่ถลอกนิดหน่อยเองและบอกให้พี่สาวทายาหมองให้หลานเดี๋ยวก็หายนะเมื่อมาถึงที่ทำงานขณะขึ้นลิฟต์แทซูก็ได้พบกับทนายทรงเพื่อนของเขาที่เป็นถึงหุ้นส่วนบริษัททนายทรงจึงได้ชวนแทซูไปงานเลี้ยงรุ่นแต่แทซูก็ไม่อยากไปเพราะรู้สึกแย่ที่เพื่อนได้งานดีๆกันหมดแล้วแต่เขายังเป็นแค่ลูกจ้างก็เลยอ้างว่าเขาไม่ว่างและบอกให้เพื่อนอย่ามายุ่งกับเขาเพราะเขาเนี่ยไม่อยากมีเพื่อนและเมื่อถึงเวลาเลิกงานแทซูกำลังเดินออกจากบริษัทก็ได้พบกับท่านประธานเขาจึงยืนเคารพและกล่าวสวัสดีแต่ท่านประธานก็ไม่ได้สนใจและก็เดินออกจากบริษัทไปเมื่อออกมาก็พบกับกลุ่มประชาชนที่ออกมายืนประท้วงอยู่บอกว่าบริษัทของเขาแสวงหาผลประโยชน์กับคนจนเมื่อท่านประธานได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจและก็มีปากเสียงกันยกใหญ่แต่เลขาก็บอกให้เขาขึ้นรถไปก่อนในช่วงที่ชุลมุนแทซูจึงเข้าไปช่วยห้ามกลุ่มประท้วงท่านประธานเมื่อเห็นอย่างนั้นจึงมีความสนใจในหนุ่มคนนี้ขึ้นมาทันทีภาพก็ตัดไปที่ร้านอาหารท่านประธานกำลังเจรจากับผู้หญิงที่เขาเรียกเธอว่ามาดามโดยครอบครัวเธอเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทลงทุนแห่งหนึ่งและท่านประธานก็นัดให้แทซูมาพบกับเขาด้วยเมื่อแทซูมาถึงมาดามก็ออกจากร้านไปท่านประธานจึงให้แทซูนั่งลงและบอกเขาว่ามีโปรเจกต์ของลูกค้าต่างชาติรายหนึ่งของบริษัทเรียกสั้นๆว่ากราเบลที่เพิ่งจะซื้อสวนสัตว์ที่กำลังถังแตกมาในราคาถูกและต้องการที่จะทำให้สวนสัตว์แห่งนี้มีมูลค่าขึ้นมาและจะขายมันภายใน3เดือนท่านประธานจึงเสนอหน้าที่นี้ให้กับแทซูโดยให้เขาไปเป็นผู้อำนวยการสวนสัตว์ถ้าทำสำเร็จเขาจะได้ตำแหน่งทนายฝ่ายควบรวมตามที่เขาวาดฝันไว้เขาจึงตอบตกลงอย่างไม่ลังเลและท่านประธานก็ออกรถให้แทซูใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับตำแหน่งด้วยและสวนสัตว์แห่งนี้ก็มีชื่อว่าดงซานปาร์คเมื่อแทซูมาถึงมันกลับโคมากกว่าที่เขาคิดทุกอย่างเงียบสงบสัตว์สักตัวก็ไม่มีเลยและเขาก็เหวอเมื่อมีรถกำลังบรรทุกสัตว์ออกจากที่นี่ไปเมื่อเข้าไปข้างในก็พบกับพนักงาน4คนที่กำลังดูแลหมีขั้วโลกป่วยจิตอยู่ซึ่งมันก็มีชื่อว่าเจ้ามูกดำแทซูจึงแนะนำตัวว่าเป็นผอ.คนใหม่ของที่นี่จากนั้นพวกเขาจึงไปนั่งคุยกันแทซูจึงได้รู้ว่าสัตว์ที่มีมูลค่าตัวอื่นถูกขายใช้หนี้ไปหมดซะแล้วแทซูจึงถามถึงพนักงานคนอื่นๆแต่พวกเขาก็บอกว่าเหลือกันอยู่แค่นี้แหละโดยตาแก่ที่ใส่เสื้อกั๊กสีน้ำตาลก็คือผอ.คนเก่าที่เป็นคนก่อตั้งสวนสัตว์นี้ขึ้นมาและก็บริหารมาจนเจ๊ง ส่วนสาวสวยที่นั่งอยู่ข้างๆเนี่ยก็คือหมอฮันเป็นสัตวแพทย์ที่ดูแลสัตว์และพนักงานเสื้อสีเขียวผู้ชายชื่อกอนอุกผู้หญิงชื่อแฮคยองด้านผอ.คนเก่าเมื่อเห็นมีคนมาแทนเขาแล้วจึงเตรียมตัวจะไปจากที่นี่พนักงานที่เหลือก็จะลาออกจากที่นี่เหมือนกันแทซูจึงบอกว่าเขามีไฟในการกอบกู้สวนสัตว์นี้นะผอ.คนเก่าจึงถามว่าแทซูมีแผนยังไงกับสวนสัตว์ที่ไม่มีสัตว์ล่ะแทซูจึงบอกให้ซื้อสัตว์ใหม่สิแล้วก็ถามว่ามันราคาเท่าไหร่ในร้านอาหารทั้ง5คนกำลังนั่งปรึกษากันแทซูก็ถามว่าทำไมถึงซื้อสัตว์ไม่ได้ล่ะหมอฮันจึงบอกว่าการส่งออกสัตว์สงวนข้ามประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะถ้าจะทำเรื่องเพื่อการวิจัยต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า3เดือนแทซูจึงบอกว่าขนาดในตลาดมืดยังมีเครื่องในคนขายเลยมันต้องมีสัตว์สงวนขายอยู่แน่ๆหมอฮันก็ลุกขึ้นแล้วก็บอกว่าเธอจะลองสั่งเสือมือสองในออนไลน์มาให้แล้วกันนะแล้วเธอก็เดินออกจากร้านไปในทันทีจากนั้นแฮคยองก็ได้มาหาแฟนหนุ่มของเธอซึ่งจะขอเรียกมันว่าพญาปลิงซึ่งมันเนี่ยทำงานอยู่ในมินิมาร์ทใกล้สวนสัตว์โดยมินิมาร์ทนี้มันได้ยืมเงินแฮคยองมาเปิดแต่ก็เฉยๆไม่คิดจะคืนเงินแล้วก็อ้างว่ามันไม่ได้ทำเพื่อตัวเองมันทำเพื่อเธอด้วยตัดภาพไปที่แทซูและผอ.คนเก่าที่เมาคอพับพากันเดินกลับมาที่พักแทซูดันเหลือบไปเห็นเสือถึงกับกลัวจนสะดุดล้มผอ.คนเก่าก็เลยเข้าไปดูและก็พบมันว่ามันคือเสือสตาฟนั่นเองซึ่งพนักงานคนเก่าขโมยมันออกมาเพื่อจะเอาไปขายแต่ผอ.คนเก่าก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็บอกว่าอยากได้ก็เอาไปสิในเช้าวันรุ่งขึ้นท่านประธานก็ได้โทรมาถามแทซูว่าเขาดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะแทซูจึงบอกว่าในสวนสัตว์นะมันไม่มีสัตว์อยู่เลยเพราะเอาไปขายกันหมดซะแล้วท่านประธานจึงบอกให้แทซูทำเรื่องขอค่าใช้จ่ายมาสิแต่แทซูก็อธิบายว่าถึงมีเงินก็ไม่สามารถซื้อสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์มาได้นะท่านประธานก็บอกแทซูว่าถ้าให้โอกาสแล้วทำไม่ได้ก็กลับมาซะแทซูก็บอกว่าเขาจะทำให้ได้เมื่อวางสายไปแล้วแทซูก็หันไปเห็นรูปที่ติดผนังอยู่เขาจึงถามกับผอ.คนเก่าว่านี่มันคือรูปอะไรกันซึ่งรูปนั้นเนี่ยคือชุดมัสคอตเสือผอ.คนเก่าก็บอกว่าเมื่อ2ปีก่อนเรามีการจัดประกวดชุดสัตว์ขึ้นมาแต่มันก็ดันเจ๊งจากนั้นแทซูก็ได้เรียกประชุมพนักงานและเอาชุดมัสคอตเสือมาใส่พนักงานก็คิดว่าเสือน่ะปั๊มเอสโซแทซูก็เลยอธิบายว่าเราจะต้องใส่ชุดสัตว์เพื่อรอคนดูนะก่อนอุกก็ไม่เห็นด้วยเพราะเท่ากับว่าเราเป็นนักต้มตุ๋นแต่ผอ.คนเก่าก็บอกว่าเขาเห็นด้วยนะหากมันจะช่วยสวนสัตว์ได้แต่ชุดที่ใส่อยู่มันน่าจะหลอกคนไม่ได้นะแทซูก็บอกว่าเขาจะให้มืออาชีพมาจัดการเรื่องนี้แฮคยองและก่อนอุกจึงยอมที่จะเสี่ยงด้วยแต่ด้านของหมอฮันเธอก็ไม่เห็นด้วยจึงเดินออกจากห้องไปแทซูจึงมาคุยกับหมอฮันที่ยืนมองเจ้ามูกดำอยู่ซึ่งหมอฮันก็บอกว่าเจ้ามูกดำเป็นครอบครัวของเธอนะและเธอจะดูแลมันให้ถึงที่สุดแทซูจึงบอกว่าสวนสัตว์ต้องรอดก่อนหมอฮันจะดูแลมันได้หมอฮันจึงยอมร่วมมือกับเขา ต่อมาแทซูก็พาพนักงานมาตัดชุดสัตว์กับช่างมืออาชีพและก็บอกช่างว่าพวกเขาเนี่ยอยากจะได้ชุดสัตว์ที่ดูเหมือนจริงจนคนอื่นเนี่ยดูไม่ออกว่ามีคนอยู่ในนั้นช่างก็บอกว่าสามารถทำได้ยันไดโนเสาร์ถ้าเงินถึงนะจากนั้นพวกเขาก็เลือกสัตว์ชนิดต่างๆแล้วช่างก็แนะนำสล็อตให้และก็บอกว่าถ้ามีคนใส่อยู่ต้องสุดยอดมากแน่เลยแต่ผอ.คนเก่าก็บอกว่าสล็อตยาวแค่60 เซนเองนะช่างก็ขำแล้วก็บอกว่าถ้าใส่แล้วอยู่ไกลๆใครมันจะไปดูออกล่ะและพวกเขาก็เลือกทำสัตว์4ตัวได้แก่กอริลลาหมีขั้วโลกสิงโตและสล็อตขณะขับรถกลับแทซูก็จัดการว่าใครจะใส่ชุดสัตว์ตัวไหนจึงให้กอนอุกใส่ชุดกอริลลาส่วนผอ.คนเก่าเสนอว่าเขาจะเป็นหมีขั้วโลกเองกอนอุกจึงบอกให้หมอฮันเป็นสล็อตเพราะง่ายที่สุดแล้วแต่หมอฮันก็บอกจะไม่ใส่เพราะจะคอยปฐมพยาบาลแทคยองจึงบอกว่าเธอจะเป็นสล็อตเองแทซูก็เลยโยนสิงโตให้กับหมอฮันและบอกให้ทุกคนไปซ้อมบทซะส่วนตัวเขาจะคอยกำกับอยู่เบื้องหลังน่ะตัดภาพไปที่พนักงานทุกคนที่กำลังซ้อมบทกันอย่างเอาจริงเอาจังเลียนแบบท่าทางสัตว์ตัวนั้นๆและแทซูเองเขาก็ไปแจกใบปลิวเพื่อโปรโมทสวนสัตว์เมื่อถึงวันซ้อมแทซูก็ให้พนักงานทุกคนใส่ชุดสัตว์และก็บอกทุกคนว่าจะมีหูฟังและไมค์ติดตัวนะหากทุกคนหิวน้ำก็สามารถกินได้ทางปากซึ่งจะมีท่ออยู่แต่ก็หันไปทักชุดสัตว์ตัวหนึ่งที่ดูเหมือนจะมีปัญหาเพราะชุดของมันดูเหมือนชิวแบ็กกาในเรื่อง Star Wars เลยทุกคนก็หันไปดูแต่มันก็คือสล็อตนั่นเองและแทซูก็แนะนำให้ทุกคนอยู่ไกลๆจากผู้ชมเพราะจะได้ไม่มีใครจับผิดพวกเราได้นะและที่สุดวันเปิดสวนสัตว์เข้ามาถึงลูกค้ากลุ่มแรกเป็นทัวร์ของเด็กอนุบาลแทซูจึงบอกให้ทุกคนเตรียมตัวและไม่ต้องตื่นเต้นละเพราะเด็กหลอกง่ายโดยสัตว์ที่เด็กๆจะได้เยี่ยมชมเป็นตัวแรกนั่นก็คือสล็อตเมื่อมาถึงกรงสล็อตที่กำลังเกาะต้นไม้อยู่เด็กถึงกับงงว่าทำไมสล็อตตัวใหญ่จังและมือมันก็สั่นด้วยครูสาวจึงบอกว่ามันเป็นสล็อตที่สายพันธุ์ใหญ่ที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วด้วยนะและสัตว์ตัวที่2ก็คือสิงโตแทซูบอกกับหมอฮันที่อยู่ในชุดว่าห้ามให้เด็กเห็นตัวและหางเด็ดขาดนะเมื่อมาถึงเด็กคนหนึ่งบอกกับครูสาวว่าอยากเห็นหางสิงโตจังเลยค่ะครูครูสาวจึงพาเด็กๆไปดูที่ด้านข้างของกรงก็ถึงกับงงเพราะว่าสิงโตมันขยับหันหน้ามาทางนี้อีกอยู่ดีตัดภาพไปที่ทัวร์คุณยายที่กำลังดูกอริลลาอยู่ซึ่งมันเนี่ยดูดีดเหมือนหมูเด้งเลยจนแฮซูต้องบอกก่อนอุกว่าอย่าคึกมากเดี๋ยวเขาจับได้นะแล้วภาพก็ตัดไปที่กรงหมีขั้วโลกที่เด็กกำลังดูกันอยู่แต่มันก็มัวแต่หลบอยู่หลังหินเพราะเขินน่ะเมื่อครูสาวพาเด็กๆไปดูที่ด้านข้างมันก็เดินหลบไปอีกแทซูจึงบอกให้ผอ.คนเก่าออกมาให้เด็กๆเห็นหน่อยรอบเดียวก็พอแล้วผอ.คนเก่าจึงยอมเดินออกมาเด็กจึงถามครูสาวว่าทำไมขามันสั่นมันหนาวหรอครูสาวจึงบอกว่ามันเคยอยู่ขั้วโลกเหนือที่หนาวมาก่อนนะที่นี่เกาหลีมันไม่หนาวหรอกนะและเมื่อเลิกงานทุกคนก็มานอนหมดเรี่ยวหมดแรงกันแทซูก็บอกให้พวกเขาทำให้ดีกว่านี้ไม่ได้หรอแล้วก็บอกให้ทุกคนดูแลชุดให้ดีๆนะและในเช้าวันต่อมาก็มีครอบครัวพาลูกมาดูสิงโตเมื่อครอบครัวนั้นเดินจากไป หมอฮันที่อยู่ในชุดสิงโตก็ยืนสองขาเก้าหลังเพราะคันหนาแต่ก็ต้องชะงักเมื่อเห็นว่ามีเด็กน้อยคนหนึ่งกำลังจ้องมองเขาอยู่หมอฮันจึงรีบกลับไปนอนเหมือนเดิมแม่เด็กที่ผูกเชือกรองเท้าเสร็จเด็กก็ฟ้องแม่ทันทีแต่โชคดีที่แม่ของเด็กก็ไม่ได้เอะใจอะไรและภาพก็ตัดมาที่กอริลลาที่ถูกเด็กนักเรียนปาก้อนหินใส่มันก็กำลังจะยกก้อนหินมาปาคืนแต่แทซูก็ออกมาเตือนเด็กนักเรียนและกอริลลาว่าห้ามทำอย่างนั้นนะด้านของหมีขั้วโลกที่วันนี้ยังขี้อายเหมือนเดิมแทซูจึงบอกให้เขาเดินออกมาหน่อยสิหมีขั้วโลกก็ทำทีเป็นเดินและกำลังจะลงน้ำแทซูจึงบอกว่าอย่าให้ขนเปียกนะชุดมันแพงนะหมีขั้วโลกก็ตกใจเดินสีขาถอยหลังกลับไปอยู่หลังก้อนหินเหมือนเดิมเมื่อจบงานวันนี้ทุกคนจึงมานั่งประชุมกันว่าคนที่มาเยี่ยมชมในตอนนี้มันน้อยกว่าตอนที่สวนสัตว์จะปิดซะอีกนะแทซูจึงบอกว่าจะเพิ่มยีราฟมาอีกตัวหนึ่งก็แล้วกันตัดภาพไปที่แฮคยองที่ยืนร้องไห้อยู่เพราะว่าถูกไอ้พญาปลิงบอกเลิกก่อนอุกจึงโมโหเพราะแอบชอบแฮคยองอยู่เลยใส่ชุดกอริลลาบุกเข้าไปในมินิมาร์ทคำรามและกวาดเข้าของในร้านไอ้พญาปลิงก็กลัวตาเหลือกเพราะคิดว่าเป็นกอริลลาจริงๆจากนั้นมันก็โทรไปแจ้งตำรวจและเมื่อตำรวจมาถึงก็ถามถึงกล้องวงจรปิดในร้านไอ้พญาปลิงก็บอกว่ากอริลลามันเอาไปซะแล้วน่ะตำรวจถึงกับอ้าปากค้างเพราะคิดว่าเขาบ้าแล้วก็เดินออกจากร้านไปมันก็ถึงกับเซ็งเพราะเห็นว่ากอริลลายกไปทางเซิร์ฟจริงๆในเช้าวันต่อมาพนักงานก็กลับไปประจำที่กรงของตัวเองเพื่อรอสวนสัตว์เปิดแต่โทรศัพท์ของเฮคยองก็ดังขึ้นมาเธอจึงถามแทซูว่าใครโทรมากันและเมื่อรู้ว่าเป็นไอ้พญาปลิงก็รีบออกจากกรงเพื่อที่จะไปรับสายแฮคยองก็เดินใส่ชุดสล็อตออกมาจนมาพบกับไอ้พญาปลิงที่กำลังจะไปหาเธอไอ้พญาปลิงเมื่อเห็นสล็อตยืนสองขาอยู่ก็มองด้วยความสงสัยสล็อตเมื่อเห็นอย่างนั้นก็ทำตัวไม่ถูกจึงวิ่งหนีไปไอ้พญาปลิงก็วิ่งตามแล้วก็ดึงแขนทำให้เธอล้มลงกับพื้นไม่ทันไรกอริลลาก็กระโดดขึ้นมาต่อยไอ้พญาปลิงซะยืนแล้วภาพก็ตัดไปขณะที่หมอหันกำลังทำแผลให้ไอ้พญาปลิงมันก็โวยวายว่าพวกเขาเนี่ยทำอะไรกันอยู่ทำไมถึงใส่ชุดสัตว์หลอกลวงคนอื่นล่ะแทซูก็พูดอะไรไม่ได้นอกจากขอโทษจากนั้นกอนอุก็โมโหเข้ามาบอกว่าไอ้พญาปลิงเนี่ยสูบเลือดสูบเนื้อแฟนแล้วก็ใช้ให้เธอทำงานอย่างหนักแล้วก็เฉดหัวเธอทิ้งนะแฮคยอนก็ไม่พอใจที่กอนอุพูดและเธอก็ขอคุยกับไอ้พญาปลิงซะก่อนทุกคนจึงออกมารอข้างนอกและก็ได้ข้อตกลงว่าไอ้พญาปลิงมันจะไม่เอาเรื่องนะและจะไม่บอกความลับของสวนสัตว์ถ้ากอนอุขอโทษมันอย่างจริงใจกอนอุจึงยอมขอโทษเพื่อทุกคนแล้วแทซูก็ได้ไปหาช่างตัดชุดพวกเขาสั่งตัดชุดยีราฟไปแต่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาบอกว่าช่างเนี่ยมันเก็บของหนีหนี้ไปแล้วนะแทซูก็เสียใจเปิดผ้าคลุมเพื่อหายีราฟแล้วก็พบว่าช่างเนี่ยทำเอาไว้แล้วแต่มันก็ดันทำเสร็จแค่หัวด้วยตัดภาพไปที่สวนสัตว์ติดป้ายว่ามีสมาชิกใหม่เข้ามา น้องยีราฟมาแล้วนะผู้ชมที่กำลังไปยืนรอดูยีราฟอยู่หน้ากรงก็เห็นเพียงหัวของยีราฟที่โยกเยกอยู่ก็คิดว่ามันป่วยหรือเปล่านะแล้วเบื้องหลังมันก็คือแทซูควบคุมล้อเลื่อนอยู่นั่นเองหลังเลิกงานผอ.คนเก่าที่ใส่หมีขั้วโลกก็เกิดไม่สบายขึ้นมาเพราะอาการอ่อนเพลียแทซูจึงถามคุณหมอฮันว่าจมูกดำหายหรือยังน่ะคุณหมอฮันจึงโมโหแล้วก็บอกแทซูว่าจะใช้งานทั้งคนทั้งสัตว์เลยเหรอและก็ลองให้แทซูไปทำเองจากนั้นแทซูก็ลองใส่ชุดหมีขั้วโลกออกไปโชว์ตัวเขาก็เข้าใจแล้วว่าในนี้มันร้อนมากคนที่มายืนดูก็โยนโค้กให้แล้วก็บอกว่ากินสิกินสิของโปรดแกน่ะแทซูก็บอกว่าหมีที่ไหนกันมันกินโค้กล่ะเมื่อคนไปหมดแล้วเขาก็หยิบขวดน้ำจะกินมันแต่น้ำก็ดันหมดซะแล้วแทซูจึงหันไปเห็นขวดโค้กอยู่เขาจึงนั่งเปิดขวดแล้วก็ซัดโค้กไปจนหมดขวดจังหวะนั้นก็มีเสียงตะโกนบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยหมีขั้วโลกกำลังดื่มโค้กคนก็มารุมถ่ายรูปกันลงโซเชียลแทซูก็ทำอะไรไม่ถูกเดินกลับหลังหินไปและเมื่อชะโงกดูก็พบว่ามีเลขาท่านประธานมาเยี่ยมชมเขาจึงลุกขึ้นและก็ทักทายแต่ก็ลืมไปว่าตัวเองอยู่ในชุดหมีขั้วโลกอยู่แทซูก็รีบเปลี่ยนชุดเข้ามาคุยกับเลขาซึ่งเขาเนี่ยเอาใบอนุญาตซื้อสัตว์มาให้และท่านประธานก็ให้มาดูความคืบหน้าด้วยเลขาก็บอกว่าดูเหมือนคนจะไม่เยอะนะแทซูจึงฝากบอกให้ท่านประธานไม่ต้องห่วงนะแต่เลขาก็บอกว่าเขาจะรายงานตามที่เห็นนะจากนั้นเลขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปดูสัตว์ตัวอื่นนะแทซูถึงกับเวอแล้วก็รีบบอกพนักงานว่าเลขาจะไปเยี่ยมชมสัตว์และก็ให้ทุกคนเนี่ยทำตัวเป็นปกติที่สุดนะสัตว์ตัวแรกที่เลขามาดูก็คือกอริลลาซึ่งมันยืนนิ่งเหมือนหุ่นเลขาก็ถามถึงชื่อมันแทซูจึงตอบว่ามันชื่อโกลิงและก็รีบพาไปดูสัตว์ตัวอื่นต่อระหว่างเดินไปเลขาก็เหลือบไปเห็นกอริลลามันแอบมองเขาเมื่อหันไปเห็นกอริลลามันก็รีบหันกลับเลขาจึงบอกกับแทซูว่ากอริลลามันกวนตีนเขาน่ะแทซูจึงบอกว่าอย่าไปจ้องมันสิเดี๋ยวมันจะเครียดแล้วแทซูก็พาเลขามาดูยีราฟเลขาก็ถามเหมือนเดิมว่ายีราฟชื่ออะไรแทซูก็บอกว่ามันชื่อยีลงเลขาก็สงสัยว่าทำไมยีราฟมันขยับทื่อๆแบบนั้นแทซูก็เลิ่กลั่กรีบบอกไปว่าจะพาไปดูสิงโตต่อส่วนไอ้เจ้าสิงโตเนี่ยมันก็นอนนิ่งไม่ขยับอีกเหมือนกันแทซูจึงรีบบอกว่ามันออกหากินกลางคืนน่ะกลางวันมันก็นอนแบบนี้แหละและสิงโตตัวนี้มันก็มีชื่อว่าซาลงพอมาถึงกรงสล็อตแทซูก็ได้บอกว่าสล็อตเนี่ยมันนิ่งเป็นปกติถ้าขยับมันจะแปลกเลยนะเลขาจึงบอกแทซูว่าตัวนี้คงชื่อจาตุรงสินะแทซูจึงบอกว่าตัวนี้มันชื่อแดลงต่างหากตัดภาพไปที่แทซูที่กำลังคุยโทรศัพท์กับทนายชงแทซูก็ถามทนายส่งว่ากราเบลที่ซื้อสวนสัตว์เนี่ยเป็นลูกค้าสำคัญของบริษัทเราไหมทนายทรงก็บอกว่าเป็นบริษัทที่ตั้งมาบังหน้าเพื่อติดสินบนเจ้าหน้าที่นะจากนั้นแทซูก็นิ่งไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันนะและในเช้าวันรุ่งขึ้นผอ.คนเก่าก็โทรตามมาหาแทซูแต่เช้า เมื่อมาถึงหน้าสวนสัตว์ก็เต็มไปด้วยคนมากมายที่มารอเข้าชมแทซูก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ผอ.คนเก่าจึงบอกว่ามันเป็นไวรัลนะจากหมีขั้วโลกดื่มโค้กนั่นเองจากนั้นพวกเขาจึงรีบเข้าไปเปลี่ยนชุดประจำตำแหน่งทันทีแล้วแทซูก็ใส่ชุดหมีขั้วโลกเหมือนเดิมเมื่อหมีขั้วโลกเดินออกมาก็ไม่รอช้าโชว์ skill เปิดฝากระดกซัดโค้กจนหมดขวดผู้ชมก็ปรบมือเฮฮากันยกใหญ่ทำให้สวนสัตว์กลับมาคลึกครื้นอีกครั้งทุกวันเต็มไปด้วยผู้ชมหนาแน่นและทุกคนก็ happy มากเพราะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาทำเงินได้ไปถึง15ล้านวอนเลยทีเดียวเมื่อถึงเวลาเลิกงานก่อนอุกที่ยังใส่ชุดกอริลลาอยู่ก็ขับรถกอล์ฟไปหาแฮคยองที่กรงสล็อตเพราะว่าเธอเนี่ยเศร้าเป็นหลังเลิกกับแฟนจากนั้นจึงชวนเธอไปกินข้าวแฮคยองจึงบอกว่าเธอจะไม่เลือกคนที่หน้าตาอีกแล้วจะเลือกคนที่ดีจริงๆก่อนอุกจึงบอกว่าเขาเป็นคนดีมากนะจากนั้นแทซูก็เดินมาเห็นเจ้ามูกดำที่ถูกปล่อยให้ออกไปลานโชว์ด้านนอกจึงเดินเข้าไปหาหมอฮันและหมอฮันก็บอกว่าเจ้ามูกดำมันอยู่แต่ในกรงหนาปล่อยให้มันออกไปสูดอากาศบ้างนะแทซูเมื่อเห็นว่าหมอฮันกำลังดูวิดีโออยู่ซึ่งเป็นเด็กหญิงคนหนึ่งกำลังอุ้มหมีขั้วโลกแทซูจึงถามว่านั่นใครหรอหมอฮันจึงบอกว่านั่นคือเธอน่ะเมื่อตอน20 ปีที่แล้วกับเจ้ามูกดำตอนที่มันยังดีๆอยู่และตอนนี้ที่มันป่วยจิตก็เกิดจากการโดนขังนั่นเองจากนั้นแทซูก็ได้รับข้อความจากแฮคยองว่าขอบคุณแทซูที่มาช่วยสวนสัตว์ของเราเอาไว้นะเมื่อแทซูได้เห็นคำว่าสวนสัตว์ของเราก็ยิ้มออกมาตัดภาพไปขณะที่แทซูกำลังรายงานท่านประธานว่าสวนสัตว์นี้มีรายได้160 ล้านวอนกำไร98 ล้านวอนไม่ทันจะพูดจบท่านประธานจึงบอกว่ายินดีด้วยนะเพราะเขาคือทนายฝ่ายควบรวมในบริษัทแล้วแทซูจึงถามท่านประธานว่าสวนสัตว์ใครจะดูแลต่อกันล่ะท่านประธานก็บอกว่าจะขายให้มาดามโดยเธอจะรื้อทิ้งและสร้างรีสอร์ทกับสนามกอล์ฟแทนแทซูจึงบอกว่าสวนสัตว์กำลังไปได้ด้วยดีต้องขายตอนนี้เลยหรือและเขาก็เป็นคนพูดถึงสวนสัตว์และพนักงานที่อยู่ที่นั่นท่านประธานจึงบอกว่าแทซูอินกับบทผอ.มากไปไหมเมื่อแทซูกลับมาถึงสวนสัตว์แทซูก็บอกว่าเขามีอะไรจะบอกกับหมอฮันหมอฮันจึงให้เขาไปคุยด้านในเมื่อเข้าไปพนักงานทุกคนก็เซอร์ไพรส์แทซูที่เขาทำงานเป็นผอ.ครบ75 วันผอ.คนเก่าก็เอาดอกไม้ที่มีหน้าตาพวงหรีดมาคล้องให้กับแทซูจากนั้นแทซูก็บอกทุกคนว่าเขามีเรื่องจะบอกนะแต่ก็มีกลุ่มคนแปลกหน้าเข้ามาในห้องแทซูก็ได้ถามว่าพวกเขาคือใครหมอฮันก็บอกว่าพวกเขาคือพนักงานคนเก่าที่ตกงานไปก่อนหน้านี้และพนักงานเก่าก็เข้ามาขอบคุณแทซูที่ทำให้พวกเขาได้งานคืนแทซูก็อักกระอ่วนแต่ทุกคนก็ฉลองกันอย่างสนุกสนานไม่ทันไรก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องและก็บอกว่าเพิ่งจะคุยกับกระทรวงสิ่งแวดล้อมมาเขาแจ้งมาว่าจะมีการสร้างรีสอร์ทที่สวนสัตว์แห่งนี้และให้ไปดูเพจจังหวัดว่ามีการประกาศไว้แล้วด้วยเมื่อพนักงานเก่าขับรถกันออกไปหมดแทซูก็มานั่งคุยกับพนักงานที่เหลืออยู่ได้กล่าวขอโทษและบอกว่าเป็นการตัดสินใจของบริษัทพนักงานทุกคนก็ผิดหวังในตัวเขามากจากนั้นผอ.คนเก่าจึงบอกกับแทซูว่าถ้าจบเรื่องของตัวเองแล้วก็กลับโซไปซะแล้วก็เรื่องความลับของเราเขาจะไม่บอกใคร ตัดภาพไปวันแรกของแทซูในการทำงานเป็นทนายความของบริษัทเต็มตัวซึ่งเขาก็รู้สึกผิดและไม่มีความสุขกับตรงนี้เลยขณะที่สวนสัตว์นายทุนก็พยายามจะเข้าไปในสวนสัตว์แต่ผอ.คนเก่าก็ขวางไว้และฉุดกระชากทำให้เขาลงไปนอนนิ่งกับพื้นหมอฮันจึงไปหาผอ.คนเก่าที่โรงพยาบาลและบอกว่าเธอจะเปิดสวนสัตว์ต่อในเช้าวันต่อมาสวนสัตว์ก็ติดป้ายว่าเข้าชมได้ฟรีเลยทุกคนก็ต่างพากันมาเที่ยวแล้วหมอฮันก็แจกใบปลิวว่าให้ช่วยปกป้องสวนสัตว์จากพวกนายทุนหน้าเลือดที่ทำลายธรรมชาติตัดภาพไปที่มาดามกำลังโมโหเมื่อเห็นสวนสัตว์ทำให้เธอกลายเป็นคนทำลายธรรมชาติไปได้จึงได้บ่นกับท่านประธานและเธอก็บอกว่าจะไม่ทำรีสอร์ทแล้วนะและท่านประธานก็บอกให้มาดามเนี่ยใจเย็นซะก่อนเพราะเขามีวิธีจัดการกับพนักงานสวนสัตว์แบบเงียบๆมาดามเลยให้เวลาท่านประธาน24 ชั่วโมงในการจัดการเรื่องนี้ท่านประธานก็ได้เรียกไอ้พญาปิ้งมาพบซึ่งมันก็ได้แฉว่าในสวนสัตว์น่ะมันเป็นของปลอมเพราะมีคนอยู่ในนั้นท่านประธานก็ได้ถามหาหลักฐานแต่ไอ้พญาปลิงก็บอกว่ามันเห็นมากับตาแล้วท่านประธานก็บอกว่าถ้าหากมันเป็นเรื่องจริงเขาจะมีรางวัลให้และมันก็กลับไปท่านประธานจึงหันไปถามเลขาคิดยังไงเลขาก็บอกว่ามันมีทางเป็นไปได้นะเพราะหมีขั้วโลกที่ไหนมันกินโค้กล่ะท่านประธานก็ถามต่อว่าตอนที่เขาไปเดินดูเห็นอะไรแปลกๆบ้างไหมเลขาก็บอกว่ารู้สึกแปลกอยู่นะคือชื่อของสัตว์มันลงท้ายด้วยลงทุกตัวท่านประธานทำหน้าสงสัยแล้วก็บอกว่าแล้วมันแปลกตรงไหนล่ะเลขาจึงบอกว่าแล้วเขาก็สบตากับกอริลลาหลายครั้งด้วยท่านประธานจึงบอกให้เลขาหยุดพูดไร้สาระซะเมื่อไอ้พญาปลิงกำลังเดินออกจากบริษัทก็ได้เจอเข้ากับแทซูแทซูจึงเข้าไปถามว่าเขามาทำอะไรที่นี่และบอกความลับสวนสัตว์ใช่ไหมไอ้พญาปลิงก็บอกว่าคิดว่ามันจะเอาแค่30 ล้านแล้วก็จบงั้นเหรอแทซูก็งงว่าเงินอะไรกันก็เลยถามว่าให้ขยองให้ยืมเงิน30 ล้านเพื่อปิดบังความลับงั้นเหรอไอ้พญาปลิงก็บอกว่าให้ขยองยอมให้มันเองน่ะในวันต่อมาท่านประธานและเลขาก็บุกมาที่สวนสัตว์พอเดินผ่านกรงสล็อตท่านประธานก็บอกว่าไม่เคยเห็นสล็อตมาก่อนพอได้เห็นก็ไม่รู้ว่ารูปร่างแบบนี้มันปกติไหมเลขาก็เลยบอกให้ท่านประธานไปดูตัวไฮไลท์สิไอหมีดื่มโค้กดีกว่าชัดเจนกว่าแทซูที่ตามมาที่ติดก็พยายามติดต่อพนักงานแต่ก็ไม่มีใครรับสายเพราะเวลางานทุกคนไม่ได้เล่นโทรศัพท์แทซูรีบเข้าไปเมื่อเจอสล็อตจึงบอกว่าคนของบริษัทมาที่นี่ให้ทุกคนเตรียมรับมือนะสล็อตจึงส่งสารบอกทุกคนเมื่อมาถึงลานโชว์หมีขั้วโลกที่มีการเตรียมโครกไว้แต่หมีขั้วโลกก็ยังไม่ออกมาท่านประธานจึงหาประตูทางเข้าของพนักงานไม่ทันถึงประตูหมอฮันก็เดินออกมาแล้วก็บอกว่าพวกเขาเข้าไปไม่ได้และจะไม่มีการแสดงดื่มโค้กในวันนี้เพราะหมีขั้วโลกมันป่วยอยู่ระหว่างนั้นแทซูก็มาพอดีท่านประธานจึงบอกแทซูว่าถ้าเขาบอกความจริงเขาจะไม่เอาเรื่องแต่ถ้าเขายังเข้าข้างพวกพนักงานเขาจะไม่ได้เป็นทนายอีกต่อไป แทซูจึงบอกว่าเขาไม่รู้ว่าท่านประธานพูดถึงเรื่องอะไรอยู่เพราะหมีขั้วโลกมาดื่มโค้กเยอะเกินไปมันเลยไม่สบายและออกมาโชว์ไม่ได้นะแต่ท่านประธานก็ดึงดันจะเข้าไปอยู่ดีพอเข้าไปก็เห็นเจ้ามูกดำกำลังนอนหลับอยู่ท่านประธานจึงไปเปิดประตูเขย่ากรงให้เจ้ามูกดำตื่นไปกินโค้กแต่มันก็ลุกมาแล้วก็กัดเสื้อของท่านประธานทุกคนจึงช่วยดึงท่านประธานออกมาจากนั้นท่านประธานก็เดินกระเพกออกมากับเลขาเลขาก็ถามท่านประธานว่าหมีขั้วโลกจริงๆใช่ไหมท่านประธานก็โมโหแล้วก็บอกว่าเมื่อกี้กูเกือบตายคาปากหมีแล้วนะในขณะที่แทซูกับพนักงานกำลังคุยกันว่าทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วเจ้ามูกดำก็เดินออกไปหน้าลานโชว์ผู้ชมก็เหวี่ยงโค้กให้แต่เจ้ามูกดำก็ไม่สนใจหมอฮันจึงพยายามเรียกเจ้ามูกดำให้กลับเข้ามาพนักงานที่เหลือจึงไปจัดการให้ผู้ชมด้านนอกกลับไปก่อนเมื่อท่านประธานกำลังจะเดินกลับจังหวะนรกก็มาถึงกรงยีราฟที่มีแต่หัวดันพลาดตกลงมาทำให้ผู้ชมและท่านประธานเห็นว่ามันคือยีราฟปลอมท่านประธานก็รีบกลับไปหาหมีขั้วโลกทันทีและเมื่อมาถึงก็ถามแทซูไปว่าไอหมีขั้วโลกปลอมไปไหนแล้วเมื่อเห็นว่ามันอยู่ที่ลานโชว์ท่านประธานก็เดินเข้าไปแล้วบอกให้หมีมันถอดชุดออกซะถ้าไม่อยากเจ็บตัวแทซูก็พยายามตะโกนบอกว่าอันนั้นหมีจริงนะครับแต่ท่านประธานก็ไม่ฟังแล้วแล้วท่านประธานมันก็โดนเจ้ามูกดำฟันจนลงไปนอนกับพื้นท่านประธานเลยแกล้งตายเลขาก็เลยตะโกนบอกท่านประธานว่าอากูบอกว่าแกล้งตายเป็นแค่นิทานหลอกเด็กหมีมันไม่เชื่อมันจะขยี้ท่านต่อนะแล้วเจ้ามูกดำก็ยังเอาเท้าขย่มที่หน้าอกท่านประธานไม่อยู่จนท่านประธานมันทนไม่ไหวร้องออกมาเลขาจึงบอกต่ออีกว่าถ้าเจอหมีในป่าให้ปีนขึ้นต้นไม้ท่านประธานจึงตอบว่าแล้วพ่อมึงปลูกต้นไม้ไว้ในนี่เหรอแทซูก็ไปใส่ชุดหมีควันโลกเพื่อที่จะล่อเจ้ามูกดำไปทางอื่นหมอฮันและเลขาจึงไปช่วยท่านประธานออกมาได้ด้านแทซูก็ถูกเจ้ามูกดำฟันจนหัวหลุดชุดขาดก่อนที่จะหนีเข้าไปด้านในได้ทันตัดไปที่ห้องทำงานแทซูขอโทษกับพนักงานทุกคนและจะรับผิดชอบเรื่องนี้เองทั้งหมดก่อนอุกจึงบอกว่าเขาเต็มใจทำเรื่องนี้เองผอ.เก่าก็บอกว่าเขาไม่เสียใจเลยเพราะพวกเราพยายามกันเต็มที่แล้วแฮคยองจึงบอกว่าเรายังพอช่วยสัตว์ที่เหลือได้อยู่แทซูจึงบอกว่าเขาคิดอะไรออกแล้วพนักงานทั้งหมดก็ขอให้แทซูหยุดความคิดไว้ซะก่อนแต่แทซูก็บอกให้พนักงานเชื่อใจว่าเขาจะเอาสวนสัตว์นี้กลับมาให้ได้จากนั้นแทซูก็มาหามาดามแนะนำให้เธอทำสวนสาธารณะเชิงนิเวศในรีสอร์ทเพื่อให้สัตว์ได้อยู่อาศัยแล้วถ้ามาดามตกลงเนี่ยจะยอมขายสวนสัตว์ให้เลยมาดามบอกว่าเจ้าของสวนสัตว์คือกาเบรียลไม่ใช่หรอแทซูก็บอกว่าเขาเนี่ยแหละสามารถคุยกับกาเบรียลได้และอีกอย่างบริษัทของมาดามน่ะกำลังถูกโจมตีเรื่องทำลายสิ่งแวดล้อมอยู่นะแต่ถ้าเธอยอมสร้างสวนสาธารณะนี้รีสอร์ทของเธอจะกลายเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมขึ้นมาทันทีมาดามก็ยอมตกลงในที่สุดและต่อมาแทซูจึงนัดทนายส่งเพื่อให้เขาเอาเอกสารเกี่ยวกับหลักฐานว่าบริษัทเนี่ยฟอกเงินทนายส่งก็งงว่าทำไมเขาถึงต้องเอาให้แทซูด้วยแทซูจึงบอกว่าเพราะเราเป็นเพื่อนกันไง ทนายทรงก็บอกว่าไหนนายบอกไม่ต้องการเพื่อนล่ะแทซงจึงตอบว่าจะบ้าหรือไงมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเราจะอยู่คนเดียวแบบสันโดษได้ไงล่ะแล้วก็บอกรักเพื่อนซะเลยแล้วแทซูก็ยื่นข้อตกลงไปให้ท่านประธานพร้อมกับส่งหลักฐานไปข่มขู่ท่านประธานก็บอกให้เลขาทำตามที่แทซูต้องการอย่างไม่เต็มใจนักจากนั้นแทซูก็เดินเข้าไปในสถานีตำรวจและก็ถูกดำเนินคดีเรื่องที่เขาทำสวนสัตว์ปลอมหลอกลวงคนอื่นโดยมีทนายทรงคอยช่วยเหลือและ1 ปีต่อมามาดามก็เปิดตัวรีสอร์ทที่มีสวนสาธารณะเชิงนิเวศที่ใหญ่ที่สุดเพื่อให้พวกสัตว์มาอาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์โดยที่ไม่มีกรงมากั้นด้านของกอนอุกและแฮคยองก็กำลังคบหาดูใจกันอยู่ส่วนแทซูและหมอฮันก็พากันไปดูเจ้ามูกดำที่ถูกส่งไปที่แคนาดาเพื่ออยู่กับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับมันมากที่สุดพวกเขาก็พยายามมองหาเจ้ามูกดำพอเห็นหมีตัวหนึ่งหมอฮันก็รู้ได้ทันทีว่านั่นคือมันแน่นอนแล้วหนังก็ตัดจบลงไปอย่างสวยงาม